สวัสดีครับอยู่ทงอยู่ท้ายก็ได้เหมือนนี่เด้อเห็นว่าพี่น้องไข่เคลื่อนทึบทึบทึบมาด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ เมียนวลเนี่ยพี่น้องนี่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 เดี๋ยว เดี๋ยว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  ไอ้เมียอยู่แล้วแบบเมียนวลไหมพี่น้องเอ้ย มาธรรมดาโลกประจำพี่น้องมาใส่ด่างพี่น้องใส่ด่างแบบเทพๆเพราะผมเทพด่างนะมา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 ใส่ด่างกัน ไปมาพนังอยู่มานี่ละไม้อย่าเป้าไม้ นี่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  ไม้นี่ไม้นี่นี่ไปเบิ้ง อีลงใส่ด่างนะพี่น้องมาเลยลงธรรมดามันธรรมดานะอีลงแบบเทพมาใส่ด่างพี่น้องเลยโอ้มักเลยมักเลยแผนกทีมไปเลยล่ะ อยู่เลย ลงมาเลยโอ้โอ้ เป็นไงพี่น้องเทพป่ะ เทพป่ะพี่น้องเทพป่ะโอ้ นี่ บ่ได้มันหูไปป่าคอยอ่ะ
รถ
โอ้เดี๋ยว โอ้ โอ้ เอา ป่าตื่นมาแล้วพี่น้องเลย เอาแค่พี่น้อง เฮ้ยหอยของเก่าคนด้วยนี่ก็ดีใช่ปะ มันมาเด้อ ลูกมาขอกินเด้อบ่ได้เอาไปขาย เอาแค่ใส่ปากใส่ท้องพี่น้อง ไปมันมันแล้วกัน ดัง100 เมตรพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเขามายามกัน กลับบ้านนอนกันคืนหนึ่ง สวัสดีพี่น้อง ได้ยินเสียงเพลงมาเลย งานบวชเพื่อนผมมายามดาวแล้วพี่น้องได้เวลายามดาวแล้วไปพี่น้องไป ฝากหมวกนะ <laughs> ฝากหมวกนะ เทพยามดาง ตาขาวหน่อยพี่น้องไปกำลังงามเลย ตัวแรกแหกมัน อุ้ยโอ้ย ตื่นซ็อกเกอร์พี่น้อง <laughs> โอ้ยซ็อกเกอร์ซ็อกเกอร์ ปลาซ็อกเกอร์พี่น้องเอ้ย โอ้ยแล้วกินอะไรกันว่าติดเนาะโอ้ย ตัวที่สองเอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ฝ่ามือหน่อยนะพี่น้องเอ้ย มันมีผมยางเลยบักยา มุนมือเปื่อยว่าพี่น้องเอ้ยด่างไฟ นี่นะพี่น้อง ไว้ ต้มสดน้ำพี่น้องก็ไม่ละ ฮะ มีหน่อยกินตามหน่อยพี่น้องเอ้ย อุ้ยซ็อกเกอร์พี่น้องเออบัง ยาย อันนี้ว่าท่านตายพี่น้องเดี๋ยวผมไปปล่อยก่อน ไปลูกไปคืนสู่ธรรมชาติ เฮ้ยลอยอืดเลยอ่ะจากอะไรด่างอะไรป่าพี่น้อง มูนิปุยเลย พี่น้องได้ยินเสียงมัน นำบ่ งานบวชงานบวช เออ ใครเห็นไหม เอ้ยใครออกแล้ว จะจอยใคร แปดออกมาแล้วพี่น้องแปดออกแล้วใครอ่ะ โดนบินลงมาโดนบินลงมาอีก
ไหน
เออเห็นไหมเนี่ย
เอาก็เห็น
บินลงมาบินลงมา เดี๋ยวโดนบินต่ำหน่อยบินต่ำหน่อยโอ้ยบ่ได้ยินบ่
อ๋อ
เออ ลงมาลงมา เรียบร้อยพี่น้องมาต้มปลาไปดิอันนี้มีทอดกล้วยนะเมียงพี่น้องกินเมียงได้เลยนี่ปลาแดก ปลาร้านี่
แซ่บบ่
มาเข้าเลย
โอ้ไข่
เอาสักกำบ่ตรงนี้
ครับ ไข่ปลามัน
หาใส่ปากใส่ท้องพี่น้องแล้วคาบแล้วล่ะ โอ้ไข่พี่น้องเนี่ย ปลาแดกไข่เหรียญไข่ยังอยู่เลย
จองไข่
พี่น้อง ไข่ปลา
ไปไกลเลย
บึ้ง ยังไง
สุดยอด
บ่เป็นว่าผมดิมุมใดพี่น้อง <laughs> นี่ก็จองแล้ววะขออย่ามาก่อน <laughs> นี่ก็จองแล้ว
เกลือใส่ผักน้ำแซ่บด้วยเหรอเนาะ มันแบบบานๆ
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบอกพี่น้อง
เอ้ยเมียมาเหลือซื้อ <laughs> แซ่บ ต้องแซ่บไปให้กินน้ำกัน
โอ้ คำมันใส่ สมุน
<laughs>
คำมันใส่สมุนไพรนะพี่น้องละ บ่อยากพากเลยดอกไง กินลากิน แล้วขาบแล้วเฮาคำหนึ่ง มีหอลูกเก่งใจพี่น้องเอ้ย ไข่ป่า <laughs> ลูกเก่งใจว่า
ของแซ่บ
คือเก่าฝาก
กดติดตาม
อ้าว
กดกระดิ่ง กดไลค์
ครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จวดๆ ที่ก่อนพี่น้องเอ้ย